สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ที่พวกเขานั้นมีต่อชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับหลังจากที่เจ้าตัวหายจากอาการบาดเจ็บสามารถกลับมาลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่างคอนซาโดเลซัปโปโรในศึกฟุตบอลเจลีกที่เปิดบ้านเอาชนะโออิตะทรินิตะไปสองประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นการคัมแบ็กอย่างสวยงามและก็ยอดเยี่ยมทีเดียวของชนาธิป สรงกระสินธ์ในเกมนัดนี้นะครับเพราะว่าชนาธิปนั้นสามารถทำแอสซิสต์ได้หนึ่งแอสซิสต์ด้วยกันในเกมนัดนี้ครับและชนาธิป สรงกระสินธ์เองนั้นก็มีส่วนร่วมในจังหวะสำคัญของทีมในหลายๆจังหวะครับในเกมนัดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมของเขาเลยทีเดียวครับก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่หกสิบเจ็ดของครึ่งหลังครับหลังจบเกมการแข่งขันพร้อมชัยชนะของทีมคอนซาโดเลซัปโปโรครับก็ได้มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนั้นมาแสดงความคิดเห็นและก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับวันนี้เราเลยได้แปลและก็เรียบเรียงคอมเมนต์บางส่วนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านแรกนะครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าการจ่ายบอลที่เฉียบคมและแม่นยำของชนาธิปนั้นทำให้ทีมดูมีชีวิตชีวาฉันต้องการให้คุณเรียกความฟิตและความเร็วของคุณให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเพราะฉันรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่บอลอยู่กับคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้คอมเมนต์สั้นๆว่าชนาธิปเก่งมากฉันอยากดูเขาเล่นอีกครั้งส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้บอกว่าเกมนี้พวกเราได้รับชัยชนะฉันรู้สึกว่าไม่เห็นชนาธิปในสภาพที่ดีแบบนี้มาสักพักแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับฉันคาดหวัง เอ็ม วี พี ทันทีหลังจากการกลับมาของชนาธิป คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับผู้รักษาประตูของซัปโปโรนั้นเก่งมากส่วนชนาธิปก็เล่นได้ดีมากในเกมนัดนี้ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านต่อมาครับชนาธิปดูเหมือนวันนี้เขาจะเล่นบอลด้วยความมุ่งมั่นมากขึ้นขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับฉันดีใจที่ชนาธิปกลับมาได้ในที่สุด ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่าชนาธิปคือความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครไม่รู้จักเขานั้นวิ่งไปรอบๆทั่วทั้งสนาม ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาก็ได้บอกว่าขอบคุณชนาธิปและทาคุมะอาราโนะสำหรับการทำงานหนักของพวกคุณ แฟนบอลท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่าการเล่นที่แข็งแกร่งของชนาธิปทำให้แฟนซัปโปโรนั้นรู้สึกมั่นใจ คอมเมนต์ต่อมาครับเทคนิคการใช้เท้าของชนาธิปและพละกำลังของเขายังโดดเด่นเสมอ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับชนาธิปเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวจริงๆโดยเฉพาะเมื่อเขานั้นมีพื้นที่ในการเล่น แฟนบอลท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่าชนาธิปยังคงมีความน่าสนใจฉันชื่นชอบชนาธิปมาตั้งแต่ได้ชมการเล่นของเขาเมื่อปี สองพันสิบแปด คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับอาจจะเป็นการเล่นร่วมกันครั้งแรกแต่การประสานงานระหว่างอาโอกิและชนาธิปนั้นดีมาก คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อมาครับคาเนโกะยิงได้สวยงามส่วนชนาธิปก็แอสซิสต์ได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายครับก็ได้คอมเมนต์ว่าการกลับมาของชนาธิปที่มาพร้อมกับความพิเศษของซัปโปโรเขาเป็นผู้ที่สามารถสร้างโอกาสที่ยอดเยี่ยมให้กับกองหน้าได้บ่อยครั้ง ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นครับที่มีต่อชนาธิป สรงกระสินธ์หลังจากที่กลับมาลงสนามได้อีกครั้งพร้อมกับสามารถทำแอสซิสต์ได้ในเกมนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลเจลีกครับที่คอนซาโดเลซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะโออิตะทริตะไป สองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งเกมการแข่งขันนัดต่อไปนั้นคอนซาโดเลซัปโปโรจะออกไปเยือนคาชิมะแอนเลอร์ครับโดยแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยครับยังไงเราก็อย่าลืมติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจชนาธิป สรงกระสินธ์พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมคอนซาโดเลซัปโปโรกันในเกมนัดต่อไปด้วยนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ